นางรับทรัพย์สิ่งของเหล่านั้นมาแล้ว ก็ได้แบ่งออกเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่ง นางได้ทูลเกล้าถวายคืนสู่พระคลังหลวง อีกส่วนหนึ่ง นางก็นำมาแจกจ่ายเพื่อสงเคราะห์แด่ชาวเมือง เพราะเหตุที่นางเป็นผู้มีรูปงามน่าดูน่าชม กอบกับมีน้ำใจไมตรี คอยสงเคราะห์ช่วยเหลือคนทั้งหลาย และที่สำคัญคือ นางเป็นผู้มีปัญญาเฉลียวฉลาด รู้จักต้อนรับปฏิสันถาน และสนทนาปราศัยกับชนทั้งหลายได้อย่างเหมาะสม ในที่สุด นางก็สามารถกุมหัวใจของชาวมิถิลานครไว้ได้เป็นอย่างดี และจำเดิมแต่นั้นมา มโหสถบัณฑิตก็ได้อยู่ครองคู่กับนางอมราเทวีอย่างมีความสุข ในขณะที่มโหสถบัณฑิตกำลังรุ่งเรืองอยู่ในแคว้นวิเทหรัฐ เป็นถึงราชบัณฑิตผู้ใกล้ชิด ซึ่งพระราชาทรงไว้วางพระทัยให้ทำหน้าที่ถวายอนุศาสน์ในข้ออรรถและธรรมอยู่เสมอ ตรงกันข้ามกับราชบัณฑิตทั้งสี่ ซึ่งนับวันรัศมีอันเคยโชติช่วง ก็ค่อยๆอับแสงลง ดุจแสงหิ่งห้อยที่ไม่อาจแข่งสู้แสงอรุโณทัยได้ ก็จะค่อยๆถูกแสงอันเจิดจ้านั้นข่มจนหมดรัศมีไปในที่สุด แต่แทนที่อาจารย์เหล่านั้นจะยอมรับโชคชะตาของตน แล้วเร่งเพิ่มพูนปรีชาให้แก่ตน เพื่อจะได้ช่วยกันสนองงานราชกิจ ซึ่งมีอยู่มากมายหลายส่วน ทุกคนกลับคิดเห็นตรงกันว่า มโหสถน่ะเป็นเพียงเด็กหนุ่มคราวลูกคราวหลาน แถมยังเข้ามาสู่ราชสำนักทีหลังพวกตน แต่ที่ไหนได้ พอเข้ามาแล้วเนี่ยก็กลับมาแข่งดี แย่งชิงทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกตนควรจะได้รับไป ก็ในเมื่อมโหสถเป็นเสี้ยนหนามของพวกตน ฉะนั้นก็สมควรที่จะต้องถูกขจัดออกไปให้สิ้นซาก คิดดังนี้แล้ว จึงได้รวมตัวกันเพื่อปรึกษาหารือ ถึงเรื่องที่จะวางแผนขับมโหสถออกไปจากราชสำนักให้จงได้ พวกท่านน่ะ คงรู้ตัวแล้วสินะว่า พวกเราน่ะ ไม่เทียมทันมโหสถลูกคฤหบดีนั่นเสียแล้วล่ะ แต่ก่อนนี้น่ะมีเพียงมโหสถคนเดียว ค่าของเราก็ยังลดลงไปถึงกึ่งหนึ่ง ถึงกระนั้นก็ยังไม่ถึงกับหมดค่าเสียทีเดียว แต่บัดนี้น่ะพวกท่านเห็นไหมล่ะ เขาได้ภรรยาผู้ฉลาดปราดเปรื่องมาอยู่ด้วยอีกคน เห็นทีพวกเราเนี่ย คงจะหมดค่าในอีกไม่ช้านี้แหละ อาจารย์เสนกะเอ่ยขึ้นก่อนเป็นเชิงตักเตือน ในฐานะอาวุโสสุด การที่อาจารย์เสนกะพูดเช่นนี้ ก็ด้วยเหตุที่เหลือจะอดทนต่อความรุ่งเรืองของมโหสถได้ต่อไปอีกแล้ว จึงเริ่มคิดวางแผนเพื่อกำจัดมโหสถ ให้พ้นออกไปจากราชสำนักให้ได้ ความรู้สึกเป็นทุกข์เป็นร้อน ทนไม่ได้ เมื่อเห็นผู้อื่นได้ดีกว่าตนเช่นนี้นะ เขาเรียกว่าริษยา มันเป็นกิเลสที่มีอยู่ในใจของมนุษย์ทุกคน ต่างกันแต่ว่า มากหรือน้อยกว่ากันเท่านั้น ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเห็นใจอาจารย์เสนกะ ที่เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ให้แก่มโหสถเรื่อยมา แทนที่เมื่อแพ้แล้ว เขาจะได้คิดว่าตนเองนั้นยังด้อยอยู่ แล้วพัฒนาเพิ่มคุณค่าตัวเองให้มากขึ้น แต่กลับคิดจะทำลายผู้อื่น ซึ่งไม่ใช่วิสัยของบัณฑิตเลย ส่วนบัณฑิตที่แท้จริงนั้น เขาจะคิดแก้ไขปรับปรุงตนเองให้เจริญขึ้นอยู่เสมอ ดังนั้น ผู้ที่เป็นบัณฑิต จึงมีชีวิตที่มีความสุข และเจริญขึ้นตลอดเวลา ส่วนว่า แผนชั่วของอาจารย์เสนกะในคราวนี้ จะรุนแรงแค่ไหนนั้น โปรดติดตามตอนต่อไป